ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่บ้านหนองตะเคียน
ครับ
นะครับมาที่บ้านหนองตะเคียนมาเจอคุณชื่ออะไรครับ
คุณสวัสดิ์จันทนันท์ครับ
คุณสวัสดิ์นะครับคุณสวัสดิ์วันนี้เปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ O2 Super Power ของเรานะครับกับรถอะไร
อีซูซุครับ
Isuzu D-Max รุ่นใหม่ด้วยโอ้โห รถคันนี้ใช้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปีครับ
2 ปีแล้ว
ครับ
วิ่งมากี่หมื่นกิโลแล้วครับ
50,000 กิโลครับ
50,000 กิโลนะครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์ O2 Super Power วันนี้
ครับ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ครับ
เชื่อมั่นแล้ว
ครับ
เติมเลยครับ
ครับ
เติมเลย <laughs> มั่นใจแล้วนะครับกับรถทะเบียนบใบไม้มม้า4670บุรีรัมย์นะครับที่นี่บ้านหนองตะเคียนตำบลอะไร
เติมเดือนหน้าครับ ตำบลบ้านกวดครับอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์
ตำบลบ้านกวดอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาแล้วมาแล้ว นั่นชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ O2 Super Power ช่วยลดการสึกหรอได้ถึง 71% พร้อมกับลดความร้อนของเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับลดลื่น เรียบแล้วก็แรงขึ้นนะครับเห็นได้ชัดเจนมาก เดี๋ยวคุณสวัสดิ์ ใช้ ผลนี้แล้วเราจะกลับมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ กับการเติม O2 Super Power นะครับ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ นั่น ชัดเจนชัดเจนกับคนที่เปิดใจกับการใช้ผลิตภัณฑ์ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ โดยการแนะนำของคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่น ที่บ้านสายโท1โอ้โหสุดยอดมาก เห็นเนื้อสารของเราเป็นยังไงบ้างเข้มข้นไหมครับ
เข้มข้นดีครับ
เข้มข้นนะครับ
ครับ
เนาะ ชัดเจนเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วคุณสวัสดิ์ ปิดฝาให้ดีนะครับปิดฝาให้ดีเดี๋ยวเราไปติดเครื่องยนต์เดินเบาสักระยะหนึ่งนะครับ ติดเครื่องยนต์เดินเบาสักระยะหนึ่ง ติดได้เลย
แรงไหมครับแรงไหม
<laughs> แรงแน่นอน <laughs> เสียงนิ่มเลยนะครับ รถรุ่นนี้นิ่มอยู่แล้ว นิ่มโอ้โห50,000 กิโลนี่ถือว่าสุดยอดนะ รักษาเครื่องยนต์เป็นคนรักรถเนาะ เป็นคนรักรถ เป็นคนรักรถมาก
ครับ
เรียกว่า
คนรักรถครับ
ต้องดูแลเครื่องยนต์ใช่ไหม
ครับ
เขาพาเราไปทุกคนทุกแห่ง
ครับ
เหมือนเป็นชีวิตจิตใจเราอยู่แล้ว
เหมือนเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
เดินทางไปตรงไหนต้องใช้เพราะฉะนั้นต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพ
ครับ โอทูครับ ครับ
O2 เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
โอเคเลยครับคุณสวัสดิ์ครับ
ครับ
เมื่อกี้ ออกไปทดสอบมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
กับ O2 Super Power
ครับ
นะครับวิ่งออกไปรอบหนึ่งกลับมาแล้ว
ครับ
ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจ เหยียบคันเร่งการเหยียบคันเร่งรถพุ่ง
รถลื่นขึ้นไหม
ลื่นขึ้นครับ
ลื่นขึ้นเลยแรงอัดแน่นขึ้น
ครับ แน่นขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
ทั้งที่รถเนี่ยสภาพเนี่ยรถใหม่นะเนี่ย
ครับ
รู้สึกเลยไหมครับ
รู้สึกเลยครับ
รู้สึกมันดีขึ้นทันทีเลย
ครับ
โอ้โหมันแรงขึ้น
แรงขึ้น
ลื่นขึ้นด้วย
ครับ
แล้วก็ทำมีความรู้สึกว่าเรา วิ่งแล้วนิ่มไหม
นิ่มครับ
นิ่มเลยนะ
ครับ
นิ่มเลยนะครับวิ่งทางไกลเดี๋ยวจะช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับอันนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับโอ้ ประทับใจ O2 ของเราเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมครับ
O2 Super Power สารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การปกป้องเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการพิสูจน์ทดลองกับเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซล เบนซิน เครื่องก๊าซ LPG NGV และได้ผลอย่างแน่นอน สารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ O2 Super Power ช่วยในการปกป้องเครื่องยนต์ ลดการเสียดสีความสึกหรอของเครื่องยนต์ ลดความร้อนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เดินเรียบ เพิ่มแรงม้าประหยัดเชื้อเพลิง ปัญหาเครื่องยนต์เสียงดัง ความร้อนสูงขณะใช้งาน เครื่องสึกหรอเครื่องสั่น ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพ O2 Super Power O2 Super Power O2 Super Power สั่งซื้อได้ที่คุณอังโอทู 087 874 7997 เพื่อการใช้งานเครื่องยนต์อย่างยาวนาน ปกป้องเครื่องยนต์ของคุณวันนี้ด้วย สารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ O2 Super Power
Wake up, yes and no, I'm gonna.